ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กพอดีก็เลยพาลูกๆนะครับ ก็ ให้เวลากับเขาเต็มที่นะครับ วันนี้ก็เลยพาไป สังสรรค์นะครับ แล้วก็ ไปรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้นะครับ พาหนู karnploo นะครับ ไปร้องเพลง นะครับ ร้องเพลงเสร็จแล้วก็ เลยไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ที่ ในห้างสรรพสินค้านะครับ อันนี้เป็นพาพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงก็คือนักกุล นะครับ ไปซื้อโทรศัพท์ ก่อนนะครับ แล้วก็พาลูกๆไปดู นะครับ โปรโมชั่นของ นะครับ โทรศัพท์ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นะครับ บรรยากาศก็จะเห็นว่ามีความคลึกครื้นคนเยอะมาก อันนี้คุณนายกิ่งนะครับ คุณนายกิ่งนะครับกำลังกำกับ นะกำกับพี่เลี้ยงนกุลอยู่ นะครับสำหรับ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ถือว่าเป็น ของขวัญนะครับ ก่อนที่ จะสิ้นปีนะครับ อันนี้คือความสุขของนาง จัดเต็มเหนียวเลย วันนี้จัดเต็มเหนียวเลยนะครับ กำกับดูแลอยู่วันนี้ อ่ะ อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศ นะครับ อันนี้เป็นคุณชายภูผาเขาคุณเป็นคุณชายภูผา กำลังอ้อนแม่เต็มที่เลย อ้อนแม่เต็มที่เลย นี่เป็นภาพ เป็นภาพครับ เป็นภาพบรรยากาศ โอ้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 ไม่ยอมให้ถ่าย ไม่ยอมให้พ่อถ่ายภาพ ไม่ยอมให้พ่อถ่ายภาพ อืม ดูดูดูปิดหน้า ปิดหน้า เต็มเหนียว เต็มเหนียว โอ้ย มีจุ๊บกันด้วย โอ้ย ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ นี่ นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ มีการ ย้ายข้อมูลนะครับ จากข้อมูลเดิมนะครับ มาสู่ข้อมูลใหม่นะครับ นั่นก็คือ โทรศัพท์รุ่นใหม่ นะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับ หลังจากนั้นก็ ไปรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ นี่ครับ กว่าจะได้วันนี้คิวเยอะมาก ไม่อยากจะบอกเลยรอคิวอยู่เป็นเกือบ สองชั่วโมงนะครับ เกือบสองชั่วโมงนะครับ วันนี้ไปเลือกเมนู นะครับ เมนูของครอบครัววันนี้ทานที่นี่กันนะครับ มื้อค่ำนี่คุณชายผาลิงใหญ่เลย เอ้าแล้วก็ถึงเวลาสักที นี่ครับกำลังจัดคิว นะครับ อุ่นเครื่องด้วยขนมหวานก่อน นะครับ นี่ นี่ของโปรดของคุณชายผาเขาครับ นี่วานิลาวานิลาของโปรดคุณชายผา นี่ จริงๆบรรยากาศในครอบครัวก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับคือความสุขที่ให้ลูกๆเต็มที่